พักค้างคืนนะครับและค่อยเดินทางต่อในวันเช้ารุ่งขึ้น ต่อมาเมื่อโรวันอยู่กับเคลลี่ในเต็นท์นะครับเธอก็ได้ถามเขาว่าโรวันเนี่ยฆ่าผู้ชายคนนั้นจริงหรือซึ่งผู้ชายคนที่พูดถึงนี้เนี่ยคือผู้ชายคนที่อยู่ในคดีที่ทำให้โรวันเนี่ยติดคุกนะครับโรวันก็ตอบว่าตอนนั้นแม่ของเขาป่วยหนักและพวกเขาก็หมดตัวโรวันจึงเข้าไปหาจอห์นนี่ซึ่งช่วยเขาหางานเป็นไกด์ให้กับกลุ่มคนลักลอบขนของผิดกฎหมายแต่น่าเสียดายที่ข้อตกลงนั้นผิดพลาดและก็ทำให้พวกเขาเนี่ยถูกตำรวจจับได้โรวันเกือบจะหนีรอดได้แล้วนะครับแต่ในระหว่างที่หลบหนีเนี่ยเขาได้สังเกตเห็นว่าชายลักลอบขนของผิดกฎหมายคนหนึ่งกำลังจะฆ่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องและฆ่าคนลักลอบขนของผิดกฎหมายเพื่อช่วยเหลือทหารแต่โชคร้ายนะฮะที่เรื่องนี้เนี่ยทำให้ทหารคนอื่นๆตื่นตัวและโรวันก็ถูกจับตัวในที่สุด และเขาก็ไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองได้นะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยก็ยังเป็นคนที่สมรู้ร่วมคิดกับพวกลักลอบขนของผิดกฎหมายด้วยในขณะเดียวกันครับเบเกตที่อยู่ภายนอกเต็นท์เนี่ยก็ได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้และเบเกตก็รู้สึกแย่มากๆที่ไม่ไว้ใจน้องชายของตัวเอง ไม่นานหลังจากนั้นนะครับโรวันก็ออกมาและก็ขอให้เบเกตเนี่ยไปกับมิเชล แต่เบเกตก็ปฏิเสธนะครับและบอกว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาพวกเขาจึงรีบเข้าไปหาเสียงปืนนั้นเบเกตและโรวันสังเกตเห็นม้าของดักลาสวิ่งหนีมาอย่างบ้าคลั่งจากนั้นก็ไปพบกับเสื้อผ้ากับแว่นตาของดักลาสเนี่ยเปื้อนเลือดตกอยู่บนพื้นพวกเขาตระหนักดีนะครับว่าหมียักษ์ตัวนั้นเนี่ยได้ลากดักลาสไปแล้วและกำลังตามพวกเขามาด้วยจากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาหาสาวๆนะครับและโรวันก็บอกว่าเขาจะหลอกหมีโดยที่ทำร้ายมือของเขาเองเขาจะทำให้มือของตัวเองเนี่ยมีเลือดฮะเพราะว่าหมีตัวนั้นสามารถดมกลิ่นเลือดได้และในขณะที่หมีตามโรวันไปเนี่ยโรวันก็ขอให้ทุกคนรีบวิ่งไปที่ทางตรงกันข้ามและเอาชีวิตรอดให้ได้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเบเกตและเคลลี่พยายามอย่างหนักที่สุดเพื่อที่จะหยุดความคิดนี้ของเขา แต่มันก็ไม่สามารถที่จะหยุดความคิดของโรวันได้นะครับในที่สุดโรวันและเคลลี่ก็จูบกันอย่างน้ำตาซึมและก็บอกลากันหลังจากที่พวกเขาแยกทางกันแล้วนะครับโรวันก็ทำให้มือของตัวเองเนี่ยมีเลือดและก็ทำให้เลือดเปื้อนทั้งตัวเขา ไม่กี่นาทีต่อมานะครับหมีตัวนี้ก็ได้กลิ่นเลือดและก็เริ่มเดินตรงไปหาเขาทันทีโรวันก็คว้าโอกาสนี้ยิงหมีตัวนี้หลายครั้งนะครับแต่ทว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยก็หลบการโจมตีได้อย่างน่าอัศจรรย์จากนั้นนะครับหมีตัวนี้ก็ไล่ตามโรวันอย่างไม่ลดละเหมือนอย่างกับแมวไล่จับหนู ในระหว่างที่หมีตัวนี้ไล่ทันนะครับโรวันก็แทงหมีตัวนี้ไปหลายครั้งแต่ดูเหมือนว่าหมีจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลยนะครับและโรวันก็วิ่งหนีต่อไปหมีตัวนี้ก็ไล่ตามไปอีกเหตุการณ์นี้บังคับให้โรวันเนี่ยต้องวิ่งไปที่แม่น้ำใกล้ๆนะครับและในที่สุด